ให้หนังเขาด้วยรวยด้วยนะ เหรียญหลวงพ่อรวยเหนือดวง ว่าให้หนังเขาด้วยรวยนะวันเนี้ย
ทำไมหลวงปู่เสือต้องบอกแบบนี้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่สุคนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้ FC เรามีทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมในช่องของคนมักหมอลำทั้ง 3 แพลตฟอร์มนะครับพี่น้องครับ มาเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นของเฮาครับมื้อนี้อย่างที่รู้ที่ทราบกันดีนะครับ ว่าเป็นมื้อสันวันดีมื้อบวงสรวง ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ ที่อุ๋งอิ๋งจะได้เล่น หนังโรงใหญ่เป็นเรื่องแรกและครั้งแรกในชีวิตพี่น้องครับ แต่บุคคลสำคัญอีกหนึ่งบุคคล พระเกจิดังพี่น้องครับ แห่งเมืองโคราชหลวงปู่เสือ มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาในพิธีมาในงานบวงสรวง พร้อมทั้งนะครับพี่น้องครับ ได้ให้ของดีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ด้วยคำพูดคำนี้พี่น้องครับ
โอเค ขอบคุณมาก
ขอว่า
เอ้าทำไมไม่ขึ้นนะ
ขออนุญาตให้น้องทานข้าวก่อนนะ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
แล้วนี่ลูก
ทานข้าวนะครับ
อ้าว ตอนไหนอ่ะ ย่ามมาดิ เอา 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 เฮ้ย เอาดิ เอา สองคน มา ให้หนังเขาด้วยรวยด้วยนะ เหรียญหลวงพ่อรวยเหนือดวง ว่าให้หนังเขาด้วยรวยนะวันเนี้ย ไป
เป็นจั่งใดนะครับพี่น้องได้ยินได้ฟังบางส่วนบางตอนทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องขออนุญาตทางด้านช่องพ่อกรรชัยนะครับนำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอนให้ FC อีหล่าได้ยินได้ฟังไปนำกันอีกจักรอบนะครับพี่น้องครับ ได้ยินแล้วรู้สึกจั่งใดนะครับ ผู้ใดคิดคือผมบ่ว่าเป็นหยังนะครับ หลวงปู่เสือถึงได้บอกกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ว่าแบบนี้พี่น้องครับ ให้หนังเขาดังๆเด้อ ให้หนังเขาปังๆเด้อ เป็นหยังเพิ่นคือบอกกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง หมู่เจ้าคิดบ่ เพราะสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเองพี่น้องครับ คายอ้อตามชื่อเรื่องเลยนะครับ หลายผู้หลายคนเชื่อแบบนั้นนะครับ ขนาดหลวงปู่เสือเพิ่นยังมาพูดคำนี้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ น่าคิดนะพี่น้องนะ ผู้ใดมีความคิดเห็นลองแสดงความคิดเห็นมาในเชิงสร้างสรรค์เท่านั้นนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้ครับพี่น้องครับ อยากให้เห็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับ อยากให้คิดตามในสิ่งที่หลวงปู่เสือได้พูดได้กล่าวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และผมขอให้หนังเรื่องนี้นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ดังๆ ปังๆ ถึง 100 ล้านโดยเร็วนะครับพี่น้องครับ และขอให้ถึง 1,000 ล้านนะครับพี่น้องครับ เอ้า ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปนี้กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถูกบ่ควร บ่สุภาพ กราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ บ่มีเจตนาบ่ดีครับ